สวัสดีครับจากร้านมุมเครื่องครัวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกล่องถนอมอาหารนะครับหรือ กระปุกใส่อาหารนะครับอันนี้จะเป็น กล่องใส่อาหารที่ ผลิตจากพลาสติกที่เป็นฟู้ดเกรดนะครับเป็นเกรดที่ใช้สำหรับอาหารโดยเฉพาะนะครับกล่องนี้นะครับ พลาสติกที่สามารถใส่อาหารได้ทุกอย่างนะครับ ทนความร้อนอยู่ที่อาหารนะครับที่มีความร้อนจะทนความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาแล้วก็ติดลบอยู่ที่ยี่สิบองศานะครับ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นทนความเย็นได้นะครับ แล้วก็กล่องทั้งหมดจะมีทั้งหมดห้าไซส์นะครับ ทั้งหมดห้าไซส์แต่ละไซส์ก็จะมีขนาดของมันนะครับถ้าไซส์ใหญ่สุดนี่นะครับ ความกว้างความกว้างนะครับความกว้างเส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับความสูงอยู่ที่สิบเอ็ดเซน แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะครับก็จะความกว้างอยู่ที่ สิบเก้าจุดห้า นะครับความกว้างอยู่ที่เออเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สิบเก้าจุดห้า ความสูงอยู่ที่สิบเซน แล้วก็ชิ้นต่อไปเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ความสูงอยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ตัวนี้เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบห้าความสูงอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ตัวนี้ก็ ความกว้างอยู่ที่สิบสามนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่สิบสามความสูงอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในนะครับ ภายในของ พลาสติกตัวนี้ เรามาดูแบบข้างในอันนี้เรามาดูฝานะครับฝา เป็นฝา ดูกันชัดๆ มีทั้งหมดห้าไซส์นะครับถ้าใครกำลังมองหา กล่องถนอมอาหารหรือก็กระปุกใส่อาหารนะครับครับขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ